เตี่ยของลูกตอนที่มีชีวิตอยู่ เป็นคนทำบาปไปมาก ขึ้นไตเติ้ลนี่โหดจังเลย
อ๋อ
จำได้ว่าเตี่ยเนี่ยดื่มเหล้า บางทีไก่ก็กัดหมา
อ๋อ
ขออภัย ตาลาย หมากัดไก่
อ๋อ
ใช่นะ ลมมันขึ้น เตี่ยจับหมามัด
อ๋อ
และก็ตีจนตาย
โอ้
บางครั้งก็แมวด้วย
โอ้
ตอนตรุษจีนก็ฆ่าไก่ไหว้เจ้า
โอ้โห
ทำทุกปีปีละ 6-7 ตัว
โอ้
ตอนหลังอาย เลยเลิกหมดทุกอย่าง
ครับ
ไปอยู่วัดชอบคุยกับพระ
อ๋อ
เตี่ยไปวัดอยู่นานจนมาอยู่วัดโพธิ์ทองกับหลวงพ่อองค์หนึ่ง
ครับ
ตอนนั้นเป็นสำนักสงฆ์ มีอาคารหลังคาแฝดอยู่หลังเดียวและห้องน้ำ กลับมาบ้านเตี่ยสร้างพระประธานองค์ใหญ่
โอ้
มีบริวารซ้ายขวาไว้ที่วัดโพธิ์ทอง
ครับ
เตี่ยไปมาบ้านกับวัดจนเดี๋ยวนี้เป็นวัดที่ใหญ่เจริญรุ่งเรือง ก่อนเตี่ยตายเตี่ยก็เริ่มคิดสร้างเมรุเผาศพเอาไว้เผาท่านเป็นศพแรก
อ๋อ
ตอนเตี่ยตายเมื่อวันที่7 มกราคม <laughs> คิดการไกลดี 2536 เมรุยังไม่เสร็จ และเก็บศพไว้100 วันตั้งรอเมรุ พวกเราลูกๆของเตี่ย <laughs> ได้จัดผ้าป่าสร้างเมรุจนเสร็จ แล้วก็ได้เผาเตี่ยเป็นศพแรกสมความตั้งใจของท่านจริงๆ แหม เป็นลูกที่น่ารักมากเลย
ครับ
ลูกมีพี่ชายคนหนึ่งได้เสียชีวิตไปแล้ว ก่อนเสียชีวิตก็เป็นแบบชาวโลกทั้งหลายคือ ยิงนกตกปลาโตขึ้นก็กินเหล้า มันมีครอบครัวก็มีเพื่อนมากเที่ยวกินเหล้าตามร้านอาหารเที่ยวผู้หญิงผิดศีลข้อ3บ้าง4บ้าง เป็นประจำทุกข้อไปเลย <laughs> บุญก็ทำบ้างในเวลาเทศกาลหรือผ้าป่า ลูกบอกบุญสร้างพระธรรมกายก็ให้แม่ บอกบุญสร้างพระธรรมกายให้แม่ พี่ชายก็ทำมา100 บาท ชีวิตของพี่ชายเริ่มแย่ลงร้านก็ขาดทุนรถก็ถูกยึด ลูกก็เอาเงินไปช่วยถ่ายคืนมาตอนหลังก็ป่วยเป็นโรค ภาษาอังกฤษ เอส
อ๋อ
พอลูกทราบพี่ชายป่วยก็คิดหาวิธีทำอย่างไรจะให้เขาหาย ตอนนั้นลูกเพิ่งเข้าวัดใหม่ๆ เห็นผู้นำบุญพูดถึงอานุภาพกันมากก็บอกว่าให้สวดมนต์นั่งสมาธิสิ ตรงนี้จะช่วยได้มีคนหายกันเยอะแล้ว ลูกก็ได้สร้างพระให้พี่ชายหนึ่งองค์เพราะถูกรางวัลที่ 4ตอนสร้างพระลูกถามหลวงพี่ว่าไม่รู้องค์ไหนนะ
ว้าว
พี่ชายป่วยลูกจะเอาบุญตรงนี้ช่วยเขาเขาจะหายไหม หลวงพี่ก็ตอบว่าให้ไปบอกเขารักษาศีลห้า และเขาอนุโมทนาบุญที่ลูกสร้างพระให้เขา แล้วก็เอาพระสิริมหาราชธาตุให้เขาติดตัวเอาไว้เอารูปพระธรรมกายมีชื่อเขาติดที่ฐานองค์พระให้เขาดู ให้เขากล่าวอนุโมทนาบุญ ก่อนตายเขาได้เห็นคนสี่คนมารับเขา
อืม
และเขาก็ขอผลัดไปอีก2 วัน
อ๋อ
เช้าวันต่อมาเขาก็ขอธูปเทียนดอกไม้เงินใส่ถาด ดอกไม้และเงินใส่ถาด ลูกถามว่าเอาไปให้ใครเขาบอกว่าให้หลวงพ่อน่ะสิ ลูกก็ถามไปว่าไหนไม่เห็นมีเลย เขาก็หันมาว่านั่นไง องค์เบิ่มเลยทองคำทั้งองค์ไม่เห็นหรือไง
อ๋อ
แปลกมาก เขาไม่เคยมาวัดพระธรรมกาย ไม่เคยไปกราบหลวงพ่อวัดปากน้ำทองคำเลย แต่ก็เห็นหลวงพ่อวัดปากน้ำได้อย่างไร
อ๋อ
วันต่อมาตอนตี 3ตื่นขึ้นมาออกไปนอกบ้านนั่งพระเพียรพนมมือแต้เป็นนาน
อ๋อ
ก็เข้าไปถามว่าทำอะไร เขาก็บอกว่าสาวกของหลวงพ่อธรรมชโยมา4 รูป
อ๋อ
เขาเลยยืนอยู่หน้าบ้านแต่ตี 3ถึง7 โมงเช้า
โอ้
แล้วก็คลานเข้าไปนอนบอกว่าพระไปแล้ว2 วันต่อมาเขาก็สิ้นใจตอนบ่าย 3 โมง
อ๋อ
วันที่5 กุมภาพันธ์ 2543 เอใช่สาวก หรือเปล่านะเนี่ย เมื่อปี41กฐินคุณยาย ลูกเข้าวัดเป็นครั้งแรกแล้วก็ทำบุญทุกบุญ
อ๋อ
ไม่เคยขาด
ครับ
ขึ้นธรรมะปฏิบัติขึ้นปฏิบัติธรรมะ มั่นคงแม้จะมีข่าวไม่ดีก็ตามก็ทำบุญเรื่อยมาจนกระทั่งบัดนี้ ลูกก็มีคำถามว่าตอนนี้เตี่ยตายแล้วไปไหนเป็นอะไร ทุกบุญตั้งแต่ปี41ถึง46เตี่ยได้รับหรือเปล่า ถ้าเตี่ยกำลังลำบากลูกจะทำอย่างไรดีคะ พี่ชายลูกตอนนี้ตายแล้วอยู่ที่ไหน ทำไมก่อนตายเขาเห็นแบบที่เล่ามาทั้งๆที่ไม่เคยมาเห็นอะไรที่วัดพระธรรมกายเลย และเขารู้จักชื่อหลวงพ่อธรรมชโยได้อย่างไรด้วยคะ เขาจะต้องโดนตัดสินที่ยมโลกไหมเขามีราชรถมารับหรือเปล่าโอ้ <laughs> เมื่อตอนที่ลูกไปปฏิบัติธรรมที่หมู่บ้านปฏิบัติธรรมลูกฝันว่ามีคนนุ่งผ้าแดงคล้ำๆจูงกระเบนเสื้อไม่ใส่ตัวใหญ่ ได้มาอยู่ใกล้ลูกชี้มือมาแล้วก็บอกว่าให้ไปบอกพี่ชายว่าให้รักษาศีลปฏิบัติธรรม เลิกกินเลิกเที่ยวได้แล้วความตายมาถึงตัวแล้ว
อ๋อ
อย่ามัวหลงระเริงกันนัก เมื่อลูกกลับไปบ้านพอดีพี่ชายทั้ง3 คนก็มาโดยไม่ได้นัดหมาย ก็เลยเล่าความฝันให้ฟัง ตอนนั้นพี่ชายคนนี้ยังไม่ตายก็เตือนเขา แต่ไม่มีใครเชื่อเลย ต่อมาพี่ชายคนนี้ก็ตาย ลูกไม่รู้จะทำอะไรดีกับพี่ชายอีก2 คนนะเจ้าคะ มาเลย คุณเตี่ย ตาย ก่อนตายเนี่ยท่านเห็นภาพพระประธานแวบเข้ามา
โอ้
แต่ว่า ท่านน่ะ มีอัธยาศัยเป็นคนใจร้อนโทสะจริตสักหน่อย
โอ้
เลยไปเกิดเป็นยักษ์
โอ้
หน้าดุ แต่ว่ามีผิวสีทองคำ
โอ้
แตกต่างจากยักษ์ตนอื่น
โอ
เพ้ราะบุญที่ได้สร้างพระประธานเอาไว้ มีวิมานเป็นทอง ใหญ่ปานกลาง อยู่ชั้นจาตุมหาราชิกา
โอ้สาธุ
ส่วนพี่ชายที่ตายด้วยโรคเอดส์ ตอนตายใหม่ๆ เจ้าหน้าที่ก็พาไปยมโลก มีทั้งบุญทั้งบาป ได้นึกถึงบุญที่ทำเพียงเล็กน้อย กับบุญที่เคยบวชพระ และบุญที่ทำก่อนตายที่น้องสาวแนะนำกับกรรมที่ทำเป็นอาจินกรรมคือยิงนกตกปลากินเหล้าเที่ยวผู้หญิงที่เป็นโรคเอดส์
ครับ
พญายมราชจึงพิพากษาให้ไปเกิดเป็นกุมภัณฑ์
โอ้
ให้มาเป็นเจ้าหน้าที่ในยมโลก ตามปกติ บนสวรรค์ชั้นจตุที่เป็นกุมภัณฑ์
ครับ
เจ้าหน้าที่ บางท่านจะมาทำงานในยมโลก1 ปีกับ3 เดือนบ้าง
ครับ
6 เดือนบ้าง แต่พี่ชายมีวิบากกรรมมาก ต้องมารับเวรเป็นเจ้าหน้าที่9 เดือนพัก 3 เดือน
อ๋อ โอ้โห
คือมากกว่าคนอื่นเขา
ครับ
ดีไม่ทำทั้งปีนะ
ครับโอ้โห
ก่อนตายได้เห็นภาพอะไรต่างๆที่เห็นเป็นหลวงปู่มั่งเห็น เป็นสาวก อะไรมั่ง <laughs> เป็นเพราะบุญบันดาลให้เห็น
อ๋อ
จากการทำบุญช่วงสุดท้าย
ครับ
ซึ่งจริงแล้วพี่ชายเคยเห็นภาพหลวงปู่ทองคำมาก่อนโดยน้องไม่รู้
อ๋อ
คือมันมีภาพของหลวงปู่อยู่ไง
อ๋อครับครับ
แต่น้องสาวนั้นไม่รู้
ครับ
และบุญก็เลยบันดาล ส่วนอีกวันหนึ่งเนี่ยตั้งแต่ตี 3ถึง7 โมงเช้าที่เห็นสาวกนั่น
ครับ
เพราะเพ้อเพราะพิษไข้
อ๋อ
แต่ก็ดีก็เป็นฝ่ายกุศลกรรมจึงชะลอไม่ให้ไปมหานรก
โอ
ให้มาเป็นเจ้าหน้าที่ในยมโลกก่อน
้ ครับ
ส่วนที่ตัวเองฝันเห็น นุ่งโจงกระเบนอะไรต่างๆมานั่นน่ะ เกิดจากความคิดที่สั่งสมมาเพราะไม่ชอบหน้าพี่ชายที่ทำให้ครอบครัวเดือดร้อน
โอ้
กับกรรมนิมิตของพี่ชายเอง
โอ้
พอดีมาพ้องกันเข้ากับชีวิตจริงก็เลยฝันไปอย่างนั้น
โอ้
บุญที่ทำให้ก็ส่งไปให้เตี่ยเตี่ยก็ได้รับบุญทุกบุญ เตี่ยตอนนี้ภูมิใจในบุญตัวเอง ที่สร้างพระประธาน และมักจะดูยกแขนมาดู ผิวสีทองคำซึ่งแตกต่างจากยักษ์ทั่วไปจะผิวดำคล้ำแต่นี่ผิวสีทองคำ
ว้าว ครับ โอ้
เตี่ยจึงภูมิใจมาก
โอ
เป็นยักษ์ที่มีความภาคภูมิใจ
้ ครับ
พราวในตัวเองเหลือเกิน
โอ้
เดินไปที่ไหนก็ ยกแขนดูไปเรื่อยๆสีทองคำ
ครับ
และก็ขอบใจลูกที่ส่งบุญไปให้ได้รับหมดทุกบุญแหละ
ครับ
พี่ชายก็เช่นเดียวกัน แล้วก็ดีใจถ้าส่งไปให้อีก
ครับ
จะได้พ้นกรรมเร็วๆเข้า
ครับ
นี่ก็เป็น Case Study สั้นๆในวันนี้